โอเคครับสวัสดีครับผม สวัสดีคนดูทั้งไลฟ์ทั้งดูสดแล้วก็ ทั้ง ดูย้อนหลังด้วยนะผม อันนี้ เมื่อกี้มันผิดพลาด นิดนึงนะครับผม แป๊บนึง โอเค อันนี้จะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะ เพราะอืมโอเคโอเค อันนี้จะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้ว เป็นภารกิจเสริมนะครับผม ที่จริงเราจะไม่เล่นภารกิจนี้ก็ได้ แต่เพราะว่าผมอยากเล่น เพราะว่า มันจะได้เก็บเนื้อเรื่องให้ครบ นะครับผม แต่เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เราจะเล่นเพราะว่ามันจะต้องเก็บเนื้อเรื่องให้ครบนะครับผม ภารกิจนี้มีชื่อว่าภารกิจ เดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมเดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม นี่นี่นี่ ภารกิจนี้มีชื่อว่า I did take down นะครับผม สวัสดีคนดูสี่คนด้วยครับผม เรามาแค่แป๊บเดียว ภารกิจเสริม ภารกิจเสริม ภารกิจนี้ชื่อว่า I did take down เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน มิถุนายนปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผม ในเวลาบ่ายสามสี่สิบห้านาทีนะครับผม ที่เมืองโมกาดิชุ ที่ประเทศโซมาเลียอีกแล้วนะครับผม ผ่านมา สาม ปีหลังจากเหตุการณ์ เอ่อ ที่เอ่อ Black Hawk Down นะครับผม หลังจากเหตุการณ์ Black Hawk Down ประมาณ สาม ปี แล้วก็อันนี้จะเป็นภารกิจลับนะครับผม ให้เราไปสังหารนายพลไอดิสนะครับ เป็นภารกิจลับ ที่จริงเราจะไม่เล่นก็ได้นะ แต่ว่าผมผมเล่นดีกว่า เพราะว่าไม่อยากให้มันตกหล่นไป โอเค เรามา ขออาวุธรองเป็นปืนพกแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นกับระเบิด ไป ภารกิจลับ โอเค มา
Five one, command. What's your status?
เราห้ามไม่ใครรู้นะครับผม
Command five one, I've met with our local informant.
สวัสดี คนดูสี่คนนะครับสวัสดีครับโมนาย
I'm en route to the target area now.
สวัสดีทั้งไลฟ์สด
Understood. We have word that the clan leader is still in the area, engaged in a shootout, which will cover your mission.
ทั้งย้อนหลังด้วยครับผม โอเค
You're to find him and take him out. Let the friendly militia assist if needed.
ไป
Copy, Command.
ตอนนี้เหตุการณ์ไม่สงบสุขนะครับผม อย่าให้ใครรู้นะครับผมว่าเรามา โอเค โอเค เกิดการยิงปะทะกันขึ้นนะครับผม โอเคโอเค ยิงยิงยิง ตอนนี้ ประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับ มีแต่สงคราม สวัสดีคนดูห้าคนด้วยครับผม สวัสดีครับโมนาย โอเคมา มา โอเคไป เป็น สายลับอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดนะผม
Enemies ahead! Kill them, we go!
โอเคเราต้องสังหาร ทางสังหารพลปืน เฮ้ย เวยเอ้ยเกือบแล้วไง โอเค เกมอะไรครับเกม Delta Force Black Hawk Down ครับผม ภาคแรกๆเลย มาทำภารกิจเสริมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป โอเคเรียบร้อย ไปไปไปตามไป
There is Habar Gidir ahead.
โอเค
I will not go further until you check it out.
ฆ่าไอ้พวกข้างหน้าให้หมดนะครับผม โอเคไม่มีใครตามหลังมานะ เรียบร้อย โอ้โดนจนได้ โอเค โอ้ สีแดงจนได้ เอาไปไป โอเค มันจะมีไอ้ข้างหลังมาใช่ไหม ว่าแล้วไง เรียบร้อย น้องบิลลี่ว่าไงครับพี่สวัสดีครับผม ว่างไหมวันนี้มีอะไรครับพี่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมจะเลิกเล่นแล้ว เฮ้ย ตรงไหนวะ โอ้โห ตาย นั่งเล่นแป๊บนึงครับผมโอ้ แพ้ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เก็บไอ้พวกข้างหลังก่อนเลย วุ่นวายชิบหาย นั่งเล่นอยู่ไหนครับพี่นั่งเล่นอยู่ไหน อ๋อ โอเค เรียบร้อย โอเค บ้านได้ตังค์ โอเคเรียบร้อย แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง โอ้กูตายแน่เลย โอ้ เริ่มมาก็จะตายแล้วเนี่ย บ้านพี่ตังเหรอพี่เดี๋ยวผม โอเคโอเค อันนี้พวกเดียวกับเรานะ อย่าฆ่า โอเค โอเค
How do we get into Aidid's bunker?
โอเค เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างนะ
From there, you are on your own.
อาจจะไปมั้งพี่เดี๋ยวผมดู ก่อน
Where's the entrance to the tunnel?
It's down the ladder in the basement.
โอเคไปตามอุโมงค์ไอ้ดิสมันอยู่ในอุโมงค์
We have
ไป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 โอเคโอเคโอ้ยเอ้ยโอเคไปเลยอุดเหรออุดเหรอค่อยๆไปค่อยๆไปฮะอะไรวะ
Haa, maalintayda aniga saa uma xumayn.
ได้ยินเสียงคนอยู่ตรงนี้โอ้ภารกิจลับนี่ว่ะอย่าให้ใครรู้โอ้ยโดนยิงจนได้เฮ้ยมันหลบมันหลบโอ้ยโดนยิงเว้ยเลยโอ้ยเว้ยแล้วไงโอ้โหไม่ได้อยู่แถวนี้ว่ะโอ้อยู่สักไกลเลยยังฮะมีอะไร
เห็นเป็นโรคว่าง่วง
เอาไม่นอนห้องนู้นเลย
วัวเขามา
Where is the entrance to the tunnel?
It's down the ladder in the basement.
โอเคแป๊บนึงเอ้าอะไรวะอ๋อโอเคไปต่อต้องทำภารกิจให้เสร็จนะ
Maalinta igu darneed wey.
โอเคเก็บให้หมดโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคเซฟไว้เรียบร้อยโอเคโอเค
Waryaa konton kala barkii isticmaal.
เสียงอะไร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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มีคนไปวะปาแฟลชเข้าไปก่อนแล้วกันโอเคโอ้โดนแฟลชไปด้วยเลยโอเคเรียบร้อยอืมเรียบร้อยนั่งกินข้าวดูบิลลี่ปวดขี้เลยวะโอ้อะไรวะเจฟไอ้เจฟมึงอยู่ไหนเนี่ยเจฟ อืม หมดจังวะ กด save ไว้ก่อนแล้วกัน ว่าแล้วไง อืม นี่แหละห้องนี้แหละว่าห้องนี้แหละ ไม่ใช่วะ แล้วบอกจะมา ที่จริงอาจจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้าฝนไม่ตกอ่ะแต่วันนี้พี่มาไงก็เลยไม่ไป โอ้มันมาหากูคนเดียวเลยว่ะ จะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหน ปาแฟด ปาแฟด โอเค โอ้โห อะไรวะ กูโดนยิงว่ะ อืม โอ้ มันเขาวงกตนี่ว่ะ ทางโคตรซับซ้อนเลยเออ เรียบ ไปทางไหนวะ เฮ้ยกูหลงทางว่ะ หลงทางของจริงอะ สวัสดีคนดูห้าคนด้วยครับผมใครเข้ามาฝากเข้าใจฝากกดติดตามด้วยครับ โอเคร้อย หลงทางว่ะ โอ เค เชียร์ โอ้ เกือบแล้วกู แม่งอยู่ในเขาวงกตว่ะ ไอ้มีมาไหมไม่รู้ดิถามมันดิ ปาแฟตโอ้ยเยอะกูโดนยิงจนได้ อะไรวะ โอ้ย เรียบร้อยเก็บ ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ทางนี้แล้วทางไหนวะเนี่ย โอ้กูตายแน่เลยเลือดกูขีดแดงแล้วเนี่ย กูว่านี่แน่เลย โอเค โอเคไปต่อ โหนี่ไง โอเค กู save แค่นี้ save เดี๋ยวไปต่อโอ้ยขอบคุณกดใจครับผม ขอบคุณครับผม อะไรวะ ไม่ระเบิดเหรอวะ ไม่เอาไม่ รอบนึง ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ห้องนี้แล้วห้องไหนวะ หลงทางว่ะ แป๊บนึงนะทุกคน หลงทางของจริง จบภารกิจนี้ผมจะไปแล้ว มาเล่นภารกิจเสริมกัน น่าจะตรงนี้นะ โอเค ไม่ใช่ว่ะ โอ้มันปิดผนึกไว้หมดเลยว่ะ ห้องไหนวะ โอ้ยเนยโอ้ย ห้องนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นี่มันทางกลับมานี่ว่ะ โอ้โหอะไรวะ หลงทางจริงจัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวจำไว้จำไว้ทางนี้ เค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  เดี๋ยวนะมันมีสองทาง เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
That's Adid's voice. He's nearby.
โอเคเฮ้ยเวนเลย เรียบร้อย ไอดิสมันอยู่ห้องนี้แหละ เชียร์ นี่ไงไอดิสตายซะไอดิส เรียบร้อย ไอดิสตายแล้วเว้ย ไอ ไอดิสตายแล้วสังหารไอดิสได้แล้วนะครับผม
Command, Adid just had a heart attack. I tried my best, but I was unable to revive.
โอเค โอ้โหไม่ ตายอีก
Looks like I'll have to push forward and fight my way out the main tunnel entrance.
โอเค ต้องรีบโอ้โห เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้โห ตายเลยครับเมื่อกี้
Push forward and fight my way out the main tunnel entrance.
เดี๋ยวเราต้องระวังหน้าระวังหลังด้วย รีบไม่ได้
War qof baa soo socda.
โอเค โอ้ตรงนี้นะ เอาระเบิดไปกิน นั่นแหละ โอเคเรียบร้อย อืม โอ้โหโอ้โห โอเค นุ่นหนึ่งนี่อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งโอเค จัดการหมดโอ้โหโดนยิง แต่เราไม่เป็นไร น่าจะไปทางนี้แหละ ไม่ใช่วะ มาผิดทาง เออไปทางนี้ โอเค เรียบร้อย โอ เค
I found a ladder. I think it's just east of the bunker.
save ไปก่อน
We will be there.
save ไปหมดแล้วนะ โอ้โหสามตัว หมดยังวะ เราฆ่าไอดิสได้แล้ว โอเค ไปตามทางที่มันบอกนะ เฮ้ย ว้า ตายแน่ ไหนวะ อะไรวะ เร็ว เร็วเร็วเร็ว
There's my ride. I'm out of here.
ขึ้นรถขึ้นรถ ไปแล้ว โอเค โอ้โห เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ
Mission accomplished.
เรียบร้อย
Roger that, five one. I'm sure the entire population here would thank you.
Just doing my job, but thanks.
โอเคครับ โอเค เอาเป็นว่าแคมเปญ Black Hawk Down เราจบแค่นี้แหละ มัน ภารกิจเสริมนะ ที่จริงเราจะไม่เล่นก็ได้ แต่ว่าผมเล่นไว้ดีกว่า โอเค เราทำภารกิจครบหมดแล้วครับผม ต่อไปจะเป็นแคมเปญของประเทศโซมาเลียนะครับผม เอ่อ ประเทศโคลัมเบียพูดผิด อันนี้ อันนี้จะเป็นแคมเปญของอิหร่าน ก็จะมีโคลัมเบียแล้วก็อิหร่าน ต่อไปจะเป็น ของโคลัมเบียนะ โอเค นี่ เดี๋ยว ให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกัน ตัวอย่างของแคมเปญนี้ก็จะเป็น อะไรวะ ฐานพางหญ้า เล่น Son of Forest ป่ะ
Five one, this is Command. Recovered
ไม่ ไม่ใช่ครับผม Son of Forest คืออะไรผมไม่เคยเล่นนะ โอเค ภารกิจนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่ ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้นะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันวันหลังอีกทีนะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน